เชิญครับ
ทำไมเวลามีแฟนแล้วผู้ปกครองชอบบอกว่าปกครองยากด้วยคะ
อะไรนะเวลามีแฟนแล้วผู้ปกครองบอกว่าปกครองยากเหรอ
ค่ะ
เจ๊ยากจริงไหม
ไม่จริง
ระหว่างแฟนกับเรากับคุณพ่อคุณแม่เราเชื่อใครดี
พ่อแม่ค่ะ
เชื่อพ่อแม่แล้วพ่อแม่บอกเลิกกับแฟนเลิกไหม
เลย
เลิกเลยเหรอตายแล้วงี้หาแฟนไม่ได้แล้วแฟนแถวนี้ไม่เอาแล้วตกลงเวลาพ่อแม่เขาบอกวันนี้แม่ไปเที่ยวกับแฟนเชื่อไหม
ก็ถ้ามีธุระ
ก็ต้องดูก่อนตามเหตุผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และปกติเหตุผลใครชนะ เหตุผลแฟนชนะเชิญครับชนะ <laughs> นะครับเราจะต้องนั่งมองว่า เวลาบางครั้งบางคราเนี่ยเรามีใครสักคนมารักเรานะครับเราใช้คำว่ารักกันแล้วกันนะน้องๆนะเพราะเราก็อยากให้ใครมาชื่นชมยินดีเราใช่ไหมครับเราก็ต้องนั่งนั่งมองแล้วว่าเออพ่อแม่เราเขานั่งมองว่าเราแบ่งปันความรักของเราไปให้ผู้ชายอีกคนนึงหรือให้ผู้หญิงอีกคนนึงจริงไหมเราก็มีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่เราน้อยลงไปหน่อยไหมครับ น้อยลงไปหน่อยเขาก็รู้สึกว่านี่ไม่มาสนใจใยดีฉันแล้วฉันอุตส่าห์เลี้ยงเธอมาตั้งเยอะแยะความจริงก็เป็นแค่ความรู้สึกแหละน้องๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆมีแฟนนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพยายามเอาใจคุณพ่อคุณแม่เราให้มากกว่าเดิม นั่นเป็นเคล็ดลับเลยแล้วพ่อแม่จะเปิดทางสะดวกให้เราเลยนะครับ เรื่องนี้เรื่องสำคัญมากคุณพ่อคุณแม่จะได้บอกว่าโหลูกผมดีกว่าลูกฉันแจ๋วกว่าเลยมีแฟนแล้วน่ารักพาแฟนมารู้จักคุณพ่อคุณแม่มาช่วยการงานนี่แหละครับเพราะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านเช่นกันครับว่ายังไงก็ตามน้องๆก็เป็นลูกของเราเขามีแฟนเราก็เอาแฟนมานะครับมาช่วยเหลือดูแลเราด้วยนี่ยิ่งดีใหญ่ครับเป็นโชคดีของเรา